ฤกษ์ดีวันดีเหมาะกับการคลอดบุตรผ่าคลอดประจำเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2567 มีวันดีดังต่อไปนี้ค่ะ จันทร์ที่ 1 มกราคมนะคะฤกษ์เวลา 6.49 ถึง 16.55 ค่ะ เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ ไม่ขาดเงินไม่เดือดร้อน เด่นทางด้านการเงินมีดวงเป็นเศรษฐีค่ะฤกษ์ดีวันพุธที่ 3 มกราคม เวลา 11.39 ถึง 17.45 เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีความสามารถสูงนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองดีค่ะ เหมาะกับอาชีพรับราชการค่ะฤกษ์ดีวันอังคารที่ 9 มกราคมนะคะ เวลา 6.49 ถึง 16.35 ค่ะ เด็กที่เกิดในวันนี้นะคะ มีจิตใจดีรักสงบนะคะ รักธรรมชาติ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะฤกษ์ดีวันจันทร์ที่ 15 มกราคม เวลา 6.35 ถึง 11.39 ค่ะ เด็กที่เกิดในวันนี้นะคะ จะมีความมั่นคงในความรัก ให้ความสำคัญกับความรักค่ะ ถ้าจะทำในสิ่งที่รักก็จะทำได้ดีค่ะฤกษ์ดีวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม เวลา 7.39 ถึง 16.45 เด็กที่เกิดวันนี้จะมีความเป็นผู้นำนะคะ มั่นใจในตนเองค่ะ เหมาะที่จะเป็นเจ้าคนนายคนค่ะ เหมาะกับอาชีพรับราชการนะคะฤกษ์ดีวันสุดท้ายของเดือนมกราคมคือเสาร์ที่ 27 ค่ะ เวลา 6.35 ถึง 11.05 เด็กที่เกิดวันนี้นะคะ ก็จะมีรักธรรมชาตินะคะ รักความสงบค่ะ มีธรรมะในจิตใจ เหมาะที่จะประกอบอาชีพครูบาอาจารย์ค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีฤกษ์ดีในการผ่าคลอดเดือนมกราคมนะคะ
ทั้งหมด
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ